โรงเรียนเมืองคง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลเมืองคง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา ในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียน 2,467 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 146 คน โรงเรียนเมืองคง เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนเมืองคง จัดการศึกษาได้มาตรฐานสากล บนฐานแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยว่าที่ร้อยตรีวีรชนเทนอิสระ การดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ของโรงเรียนเมืองคง มีแนวทางการดำเนินงาน ด้วยนวัตกรรมการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ Best Practice รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ MKS Plus Model MKS Plus Model ได้เชื่อมโยงเอาความดีงาม นำความรู้สู่การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 และทักษะในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ผู้เรียนที่มีคุณลักษณะพอเพียง MKS Plus Model เป็นฐานในการบริหารจัดการสถานศึกษา การตัดสินใจในการดำเนินงานขององค์กร ที่ครอบคลุมทุกมิติคุณภาพ ผ่านการวางแผนการดำเนินงาน แบบมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ตามบริบทของโรงเรียน สอดคล้องกับการเรียนรู้ในยุคปัจจุบัน สะท้อนผลลัพธ์การดำเนินงานทั้ง 5 ด้าน ตามตัวชี้วัดโรงเรียนคุณภาพ บรรลุผลลัพธ์เชิงประจักษ์ ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน โรงเรียนเมืองคง มีความพร้อมด้านอาคารเรียน และอาคารประกอบที่มั่นคงแข็งแรง บนเนื้อที่ 36 ไร่ 3 งาน 41 ตารางวา มีโรงอาหารสะอาด ถูกหลักอนามัย ห้องน้ำมีจำนวนเพียงพอ แยกประเภทชัดเจน น่าเข้า น่าใช้ ส่งผลให้ได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบ สุขาดีมีความสุข ประจำปี 2568 จากพลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีการบริหารจัดการระบบสาธารณูปโภคที่ถูกสุขลักษณะ คุ้มค่า ครอบคลุมการใช้งาน ปลูกฝังการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลโรงเรียนเบอร์ 5 ระดับประเทศ โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิด มีอาคารเรียนที่มั่นคงแข็งแรงสำหรับนักเรียนจำนวน 2,465 คน มีห้องเรียนห้องปฏิบัติการที่พร้อมใช้งาน ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา วิทยาศาสตร์กายภาพ คณิตศาสตร์ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ห้องเรียนเฉพาะด้าน ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ อุตสาหกรรม คหกรรม คอมพิวเตอร์ จำนวน 5 ห้อง และ e-classroom โรงเรียนเมืองคงยังสนับสนุนให้มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น แหล่งเรียนรู้ห้องสมุดหลวงปู่คงทิติปัญโย พระครูคงคนครพิทักษ์ แหล่งเรียนรู้สวนสมุนไพร แหล่งเรียนรู้สวนพันไม้ในวรรณคดี แหล่งเรียนรู้ห้องพฤกษศาสตร์ แหล่งเรียนรู้ห้องสืบค้นทางชาติพันธุ์ แหล่งเรียนรู้ห้องเรียนสีเขียว แหล่งเรียนรู้ลายผ้าเอกลักษณ์คงคนคร นวัดวิถีคนคง แหล่งเรียนรู้ศิลป์สุนทรียศาสตร์ และแหล่งเรียนรู้มะม่วงหาวมะนาวโห่ ผลไม้ไทยมหัศจรรย์สร้างรายได้ ส่งผลให้ได้รับรางวัลขับเคลื่อนศูนย์ครอบครัวพอเพียงดีเด่นระดับประเทศ ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารโรงเรียนมีการพัฒนาทักษะในการเป็นผู้นำทางวิชาการ ขับเคลื่อนการบริหารสถานศึกษา ด้วยรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ MKS Plus Model เป็นการบริหารจัดการระบบคุณภาพสถานศึกษา ครอบคลุมในทุกมิติคุณภาพ ได้รับรางวัลระดับคุณภาพยอดเยี่ยม จากการคัดเลือกสถานศึกษาที่ดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เป็นเลิศ IQA Award ผู้บริหารมีความสามารถในการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในท้องถิ่น ทั้งยังบริหารจัดการทั้ง 4 ฝ่ายสู่ความเป็นเลิศ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning มีการสนับสนุนด้านการจัดการเรียนรู้ ให้ครูมีความรู้และเชี่ยวชาญในวิชาที่สอน เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ให้มีความรู้และทักษะในศตวรรษที่ 21 เป็นที่ประจักษ์ ได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบการออกแบบการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพหุปัญญา ระดับสพฐ.ด้านที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนเมืองคง มีการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ โดยการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ และใช้กระบวนการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีกลยุทธ์แผนงานที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ มีแผนการบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยสถานศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แผนพัฒนาบุคลากร แผนการใช้จ่ายงบประมาณ ได้มาตรฐานสากล บนฐานแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมโยงความดีงาม นำความรู้ ยึดหลักการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล คุณธรรมความโปร่งใส ทำให้มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ระดับผลการประเมิน ผ่านระดับดีเยี่ยม 98.81 คะแนน ด้านที่ 4 ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนเมืองคง บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ส่งเสริมการจัดการศึกษา มีการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างรายวิชา ครอบคลุมทุกมาตรฐานการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอดคล้องกับจุดเน้นการพัฒนาของโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ เน้นให้เกิดทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้และประกอบอาชีพในอนาคต ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ด้วยการเปิดหลักสูตรที่หลากหลาย 1. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 2. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ 3. แผนการเรียนภาษาสังคม 4. แผนการเรียนภาษาจีน ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น 5. แผนการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น 6. แผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจทวิศึกษา 7. แผนการเรียนช่างยนต์ทวิศึกษา 8. แผนการเรียนบัญชีทวีศึกษา และแผนการเรียน Genius Program ทุกแผนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ นวัตกรรม ไม้พลาสติกรักโลก ระหว่างแก้วน้ำและผงขี้เลื่อยไม้สัก รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ เตาปิ้งย่างรักสุขภาพเวอร์ชั่น 2 รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ นวัตกรรมการออกแบบลวดลายผลิตภัณฑ์จากสารท้องถิ่น ลายคงคนคร โดยใช้โปรแกรม Adobe Illustrator สู่การพาณิชย์ของชุมชน และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จังหวัดนครราชสีมา รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ นวัตกรรมเครื่องทำความสะอาดผิวอ้อย เพื่อส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าสำหรับการจำหน่ายน้ำอ้อยคั้นสด จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ โรงเรียนเมืองคง มีระบบการบริหารจัดการชั้นเรียน ให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข บริการให้คำปรึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของนักเรียน เป็นผลให้ได้รับรางวัล ต้นแบบการแนะแนวนักเรียน เพื่อนที่ปรึกษา YC Youth Counselor วิถีใหม่ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2567 ด้านที่ 5 ด้านผู้เรียน มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนในทุกด้าน ตามหลักสูตรที่นักเรียนสนใจ ปลูกฝังผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และทักษะอาชีพ ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 มีผลการทดสอบระดับชาติ เฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผ่านการทดสอบ CEFR ในระดับ A2 100%นักเรียนได้รับการส่งเสริมความสามารถด้านวิชาการ ทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา และทักษะอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน เป็นโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียล ระดับ 3 ดาว ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากการดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ของโรงเรียนเมืองคง ด้วยนวัตกรรมการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ Best Practice รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ MKS Plus Model ที่เชื่อมโยงทุกมิติ สะท้อนคุณภาพของสถานศึกษา สามารถบรรลุผลลัพธ์เชิงประจักษ์ทั้ง 5 ด้านอย่างชัดเจน สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จในการพัฒนาผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา การบริหารจัดการและชุมชน ให้เติบโตไปด้วยกันอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน